กลับมาพบในช่วงที่2นะครับก็กับหนุ่มกอล์ฟก็ยังอยู่กับเราอยู่กับผมเนี่ยอยู่จนผมเนี่ยใจเต้นตุ่มตุ่มตบตบ <laughs> ตุ่มตุ่มตบ <laughs> ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยนะที่แบบว่าโอ้โห มาจัดเต็มขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาดูว่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ย ลักษณะกับนิสัยนะจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ครับ
อย่างบางคนนี้แบบว่ายังไงดูเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ไม่เรียบร้อยหรือว่าก็อาจจะเป็นคนหื่นๆไม่อยู่บนเตียงอะไรอย่างก๊อฟเป็นคนยังไง
ผมก็ อย่างนี้เป็นยังไงบนเตียงก็อย่างนั้นนะครับ
อ่ะคือดูหน้าหื่น
หน้าหื่น
แล้วบนเตียงก็คือ
บนเตียงยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า <laughs> มันแรงตรงเนี้ยเออ
บนเตียงยิ่งกว่าบนเตียงยิ่งกว่า
บนเตียงยิ่งกว่าใช่ไหมแล้วจริงๆแล้วเรามีสเปคมีอะไรไหมที่แบบว่า
สเปคเหรอครับเห็นแล้ว
อืม แข็งเลยอะไรเงี้ย
เออฟูเลยครับ
เออเห็นแล้วฟูเลยอะไรเงี้ย
แบบพี่แจ็คเนี่ยครับ
โอ้ อ่าแล้วเป็นยังไงอะแบบเราเป็นไงอืมอืม
ก็สเปคแหละครับผม ชอบคน friendly นะ
อ่า
เออชอบแบบว่า
friendly
friendly แบลแบลหน่อยก็ดีผมชอบ
เออ friendly แล้วก็แบล
แบลดีแบลได้ใจ
อ่าฮะ friendly แบลหมายความว่าไงอะไหนอะ
ก็แบบว่า ใสๆแบบว่าธรรมชาติอะครับ
อืมอืมอืม
ธรรมชาติธรรมชาติแมนแมนหน่อย
ไม่เยอะจัดอะไรเงี้ยอืมอืม
ไม่เยอะจัดไม่ต้องเยอะมาก
แล้วแบบไหนที่แบบว่าเห็นแล้วแบบโหแข็งเลยอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบหุ่นลักษณะแบบนี้แล้วเห็นแล้วแบบแข็งเลยอะไรเงี้ย
เห็นเลยครับ
เออ
ก็ตัวเล็กๆครับ
ตัวเล็กๆใช่ไหม มันเต็มไม้เต็มมือดีใช่ไหม
มัน
มันจัดเต็มได้สบาย
จัดเต็มได้ครับมันยกได้ครับ
อืม มันยกได้อะไรเงี้ย แล้วมีเซ็กที่แบบว่าประทับใจอะไรที่ไหนไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานที่ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเลย
ครับผม ก็เยอะนะฮะผมใช่ผมก็ลองไปหมดอะลอง
เยอะใช่ไหม เอา ลองทุกที่ใช่ไหมอ่ะมี
ใช่
จะให้ถามว่าที่ไหนที่ยังไม่เคยลองดีกว่า
ที่ไหนที่ยังไม่เคยลองในป่าครับ
เออ ในป่ายังไม่เคยอีกเหรอจริงๆในป่านี้มันน่าจะเป็นแบบว่าอยู่ใน
จริงยังไม่เคย ไม่ว่า
top five เลยนะที่แบบว่า
ใช่
เพราะมันเป็นที่เปี่ยวอะไรเงี้ย
ผม เอาผมกลัวแบบว่ามีอะไรกันอยู่แล้วเดี๋ยวมีอะไรบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างมันแบบ
มีงูตัวที่สามมา
ออกมา อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออคงเป็นอารมณ์นั้นอะอารมณ์กลัวมากกว่าว่าเอ้ยเอาอยู่แล้วเดี๋ยวมันมีอะไรออกมา
กลัวมากกว่าอะไรเงี้ย อ๋อแล้วมาพูดถึงที่ที่เคยมีบ้างดีกว่าเอาแบบแปลกๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าระเบียงห้องน้ำตอนนี้ก็เริ่มไม่แปลกแล้วนะ
ครับผม อืมครับ
อ่ะเอานอกเหนือจากระเบียงห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนดีกว่าอันไหนที่เป็นสถานที่ที่คิดว่าแบบเออแปลกอะไรเงี้ยแล้วก็
สำหรับผมนะฮะ
ตื่นเต้นเออ
ตื่นเต้นสุดก็น่าจะเป็นสระว่ายน้ำครับ
สระว่ายน้ำเหรอ
จริง
โอ้ย
สระว่ายน้ำ
อ่ะไหนลองเล่าแล้วเป็นมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็ ไปกับ นะฮะ
อ่า
ไปกับ แล้วก็
อ่าไปกับน้องคนนั้น
ชวนกันไปเออชวนกันไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำไม่คือสรุปแล้วคนที่เรา
แล้วพอดี
เซ็กที่ในสระว่ายน้ำเนี่ยคือไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับ
ไม่ได้ไปเจอในสระว่ายน้ำใช่ป่ะอ๋อโอเคไปเสร็จแล้วสระสระยังไงเป็นสระส่วนตัวเหรอหรือไง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไปด้วยกัน เป็นสระโรงแรมอะครับเป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง
อ่ะเวลาเท่าไหร่แล้วครับตอนนั้น
ประมาณ4 โมงเย็น
โอ้ย4 โมงเย็นนี่นะ
ใช่ครับ
ยังสว่างอยู่นะ
ยังสว่างอยู่ครับ
อะไรไงต่ออ่ะ
ก็ชวนกันไปว่ายน้ำตอนแรกก็ว่ายปกติ
อืม อ่า
แล้วผมก็เริ่มแบบว่าทะเลนผมเริ่มแบบว่า
ไปถูไถ
เออเริ่มจูบเริ่มเล่นเริ่มกอดเริ่ม
อะไรเงี้ย อ่าไม่แล้วตอนนั้นในสระว่ายน้ำมีใครอยู่ในสระไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแต่มันยังสว่างอยู่เลยอะแล้วรอบรอบรอบมีตึกมีอะไรไหมครับ
ใช่ มีครับมันมีเหมือนต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
โอ้
มันเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นแบบ
คิดตามไหมเนี่ยนะอย่างนั้น
เออมันเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเหมือนแบบว่าคือจุดนั้นผมคิดแล้วว่าไม่มีคนเห็นแน่นอน
ไม่มีคนเห็นไม่จริงๆแล้วสระว่ายน้ำจริงๆมันก็จะอยู่แบบว่าในระหว่างตึกเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นั่นนี่
ใช่ เออใช่ใช่ใช่
จะเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่มันมี
อ่ะแล้วก็เริ่ม
ปลูกต้นไม้แล้วแบบ
อืมอืม
มีบังได้อะไรเงี้ยผมก็เออเห็นแล้วว่ามันบังได้ ผมก็เลยจัดการจูบ
อ่ะจูบก่อนแล้วไงต่ออ่า
ไซส์ แล้วผมก็เริ่ม
ไล่ลงมา
ไล่ลงไปในน้ำอะครับ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ถอด
ถอด
ลงไปในน้ำ
โอ้โห พูดแล้ว แล้วน้ำตอนนั้นแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครเข้ามาว่ายมาอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมันเงียบมากครับ
ก็เลยจัดเต็มไปเลย
มันเป็นโรงแรมที่เงียบค่อนข้างเงียบ
กรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ
อะไรนะฮะ
กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
กรุงเทพครับ
กรุงเทพด้วยเหรอ
ใช่แต่บอกไม่ได้ว่าโรงแรมอะไร
อืม <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปเดี๋ยวคนจะไปดักรอใช่ป่ะ
ใช่ใช่
คนจะไปดักรอแล้ว
ใช่ใช่ดักได้นะครับ
ดักได้นะครับเขายินดีให้ไปดัก
นัดมาได้ อยากลองถ้าอยากลองบอกผม
<laughs> ไม่แล้ว อ่า อยากลองดูซิว่า
พี่แจ็คอยากลองปะ
อ่าอ๋ออย่าเลยไว้ก่อน
<laughs> เออโอเค
<laughs> อยากลองว่าสมฉายาแบบว่า9 นิ้วหรือเปล่ากอล์ฟ9 นิ้วอะไรเงี้ยก็ไปดักได้ตามที่ไหนบ้างเนี่ย
อะไรนะฮะ
ตามทั่วไปนะ
ดักได้นะครับแต่อย่าตีหัวนะ
<laughs> ดักกินอย่างอื่นอย่าดักตีหัวนะ
<laughs> เออ อย่าดักนะครับ
ไม่แล้วไปมีอะไรกันในน้ำอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ครับ
ไม่กลัวว่าพอเข้าไปน้ำดันเข้าไปแล้วก็
อืม
ออกมาแบบว่าไม่มีน้ำอะไรออกมาอย่างเงี้ยเหรออะไร
แต่ก็ดีที่คู่ผมเขาเป็นมือโปรนะ
มือโปรใช่ปะ
ใช่เขาก็
ตีลังการับอะไรเงี้ยเหรอ
เขา รับเก่งนะครับ
อ่า
เขารับเก่ง
<laughs> แต่ว่าก็คง
แต่ก็เจ็บนะเขาบอกเขาก็เจ็บเพราะว่ามัน
จริงป่ะเออในน้ำมันไม่ฝืดไม่หนืดเหรอ
อ่าใช่เพราะมันฝืดมันฝืดไงครับ
เพราะว่าต่อให้เราใส่อะไร
มันฝืดแต่พอใส่ออกไปน้ำมันก็ดัน
ใช่ใช่ใช่ ต่อให้เราใส่อะไรต่อให้มีเจลมีอะไรตรงนั้นใช่ป่ะ
เออเออใช่ครับ
มันก็หายไปกับน้ำหมดอ่ะ
ใช่
อ่ะแล้วมีวิธีแก้อะไรยังไงอะไรเงี้ย
ก็ผมก็วิ่งขึ้นไปเอาวาสลีนมา
แล้วไม่ต่อเป็นห้องไปเลยอ่ะ
วาสลีนไม่ผมอยากลองในน้ำก่อน
อย่างไรเนี้ย
เออผมก็แค่ลองประมาณ
แล้วสรุปแล้ว
สัก10 นาทีได้มั้งครับ
อ๋อแต่ไม่ถึงกับเสร็จอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ไม่ถึงกับเสร็จครับแค่อยากรู้ว่ามันเป็นความรู้สึกยังไง
มันแซ่บขนาดไหนอะไรเงี้ย
มันแซ่บขนาดไหนแต่มันก็เสียวดีนะ
อ่าฮะ แต่อย่างงี้ก็คงไม่ต้อง
มันก็เสียวอยู่นะครับมันก็เป็นใช่มันเป็นอะไรที่
เสียวอยู่ฮะ มันเสียวยังไงอะเพราะว่ามันน่าจะฝืดนะ
ก็นิดนึงครับ แต่มันก็ดังฟอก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 
อืม โอ้โห แต่ไซส์ขนาดนี้เนอะคงไม่ต้องกลัว ว่าจะมีแบบว่า
ก็เย็นดีครับมันเย็นดี
เย็นดีฮะ
เย็นทั้งตัวเราและตัวเขา
เออ อย่างนี้ไม่เหมือนกับว่าเป็นสุญญากาศไปดันน้ำเขาเหรอเพราะว่ามีแบบว่าตัวดันขนาดนี้อะไรเงี้ย
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม พอเขาขึ้นจากสระไป น้องคนนั้นก็อาจจะเป็นแบบว่าตัวพองทีเดียวเพราะว่าโดนดันน้ำเข้าไปขนาดนี้แล้วอุปกรณ์เพิ่มความดันนี่ก็ไม่ใช่ย่อยอะนะ
ครับ
นะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อก็คือพอขึ้นมาจากสระก็ไปต่อ
ครับผม ก็ต่อที่ห้องจนเสร็จ
ต่อที่ห้องจนเสร็จอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นมีอีกไหมที่แบบว่า
มีอีกไหมครับ
เป็น ในน้ำอีกเออรู้สึกว่าเออครั้งนี้แล้วมันรู้สึกประทับใจอะไรเงี้ย มีอีกไหมกับคนอื่นอะไรเงี้ย
ก็มีครับมี เป็นอ่างเนี้ยครับ
เป็นอ่าง
เป็นอ่างโรงแรม
เอออ่างโรงแรม
อ่างโรงแรม
แต่ไม่ค่อยตื่นเต้นนะเพราะว่า
เออไม่ค่อยตื่นเต้นครับมันก็ปกติ
อืม แล้วมีอะไรอีกที่นอกเหนือจากครั้งนั้นแล้วในสระว่ายน้ำแล้วมีอะไรที่แบบตื่นเต้นอีกไหม
สระว่ายน้ำมันมีไหม
เออ
<clears throat> ก็น่าจะเป็นโรงยิมครับ
ลงยิม
โรงยิมกีฬาครับ
อ่ะ
ใช่ มันเป็นใต้อัฒจันทร์นะครับ
<laughs> อันนี้พอรู้นะว่าที่ไหนเนี่ย
ใช่ครับใต้อัฒจันทร์ครับ สนามบาสอย่างเงี้ยครับมันจะมีอัฒจันทร์ใช่ไหมครับ
อืมอืม อ่าเริ่มต้นยังไงครั้งนั้น
ก็เริ่มต้นโดยผม เขาเล่นบาสอยู่
อืม
แล้วผมก็วิ่ง แล้วก็
ไปขอลูกบาสเขาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมก็แล้วเหมือนแบบว่าผมมันมานั่งพักแล้วมานั่งดูบาส
อืม
แล้วพอดีลูกบาสมันวิ่งมาหาผม
อืม
อะไรอย่างนี้ผมก็บอก
ก็เลย
ผมก็เลยเออเขาก็บอกว่ามาเอาลูกบาสผมก็บอกว่า
ยื่น เออ
ถ้าจะเอาลูกบาสเอาเบอร์มาให้ก่อนเออเขาก็เหมือนเขินๆอะไรเงี้ยครับ
เออ แต่เขาก็ให้ใช่ไหม
เขาไม่ให้เขาผมก็ถามว่าเขาชื่ออะไร
อ่าอ่า
เขาก็บอกชื่อมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็โยนบาสให้เขาไปแต่
อ่ะแล้ว
feedback ดีครับเขาก็ไม่ได้แบบอะไรแต่
ไม่แล้วหลังจากนั้น
เขาเหมือนเขิน
ไปมีอะไรกันอะไรยังไงอ่ะ
ก็ผมก็นั่งดูเขาเล่นบาสไปเรื่อยๆแล้วก็นั่งคุย
จน
คุยไปคุยมาแล้วผมก็แบบอดใจไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ก็เลยจัดตรงนั้นเลย
ก็เลยลวนลามนิดนึง
เออลวนลามนิดนึง
ก็ลวนลามไปแล้วก็แบบโอเคครับเขาเล่นด้วยโอเคถ้าเขาเล่นด้วยก็โอเคครับ
เสี่ยวนะ
ก็เลย
แต่เขา คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธอะนะ
ทำไมอะครับ
มีคนปฏิเสธมั้ยอะ
มีไหมอะครับ
มีมั้งไหม
ก็ถ้าปฏิเสธมันจะเป็นเหมือนกับว่า contact ช่วงแรกครับ
อืม
ถ้า contact ช่วงแรกไม่ผ่านแล้วเนี่ยก็คือจบไม่มีต่อใช่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเกิดว่าเปิดมา
contact ผ่าน
คอนแทคผ่านก็คือ
ก็คือทุกอย่างผ่านหมด
ยาวไปเลย
ยาวเลยครับ
อืมยิ่งมาเปิดมาเจอ9 นิ้วก็คงไม่อยากปฏิเสธแล้วนะ อยู่ใกล้ๆแล้วโหเสียวตลอดเวลาเลยโดนลวนลามตลอดเลยปกติผมจะลวนลามแขกรับเชิญนะแต่ว่าวันนี้โดนแขกรับเชิญลวนลามตลอดก็เดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้าดีกว่าว่าหนุ่มกอล์ฟอ่ะเขามี ท่าโปรด
อ่าฮะ
ท่าเซ็กที่แบบว่าโอ้โหต้องจัดเต็มทุกครั้งเมื่อมีเซ็กอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วง Open Up ในช่วงหน้านะครับว่า แฟนเพจรายการ อยากดูส่วนไหนของหนุ่มกอล์ฟเว้นของลับนะอันนี้ก็เหมือนได้ดูเลยนะเนี่ยโหเป็นลำขนาดเนี้ย
นี่ก็เหมือนได้ดูแล้ว
ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
QMPC TV สถานีออนไลน์ 24 ชั่วโมง ขอเชิญทุกท่านพบกับ รายการหีหีเอ้ยรายการจะไหลจะไหลที่คุณไม่ควรพลาด
โอ้ยมันจะเห็นภาพเลยอะ เจ๋งอะผมยอมอยู่
เพื่อชาวเพศทางเลือก
อาทิเช่น กามเทพสีคุณ Toilet Society เรื่องบนเตียง คลินิกรักดาวยอ ออกหนัง และรายการอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ซีรีส์ ภาพยนตร์สั้นที่มีเนื้อหาแบบสุดตีน เกี่ยวกับเกย์กระเทย ทอม ดี เลสเบี้ยน หรืออาจจะเป็นเพศชายหญิงก็ได้ ที่คุณไม่สามารถหาชมที่ไหนได้ นอกจากที่นี่ที่เดียว QMPC TV ทีวีทางเลือกสำหรับเพศสร้างสรรค์
เพราะดิฉันเชื่อว่าบนโลกใบนี้อย่างน้อยสักที่หนึ่งต้องมีกะเทยค่ะ
ถึงก้องจะเรียนและทำงานหนัก แต่ก้องก็มีไฮเฟสช่วยไว้